ใครที่กำลังมองหาไมโครโฟนสำหรับการ cast เกมอัดเสียงอัดเพลงไม่ว่าจะเป็นบน พี ซี หรือสมาร์ทโฟนนะครับผมบอกเลยว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยครับทุกคนแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับมันยังไม่มีวางขายครับทุกคนเออเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวยั่วๆให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าเซตไมค์ตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนและเสียงมันจะเจ๋งแค่ไหนเสียงมันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันครับทุกคน เอาละครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับอีกช่วงรีวิวในช่องเรานะครับผมวันนี้ผมได้ไมโครโฟนจากทาง เซเว่น Ryms ส่งมาให้เรารีวิวนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง เซเว่น Ryms มากนะครับที่ส่งไมโครโฟนมาให้เราใช้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับไมโครโฟนในบ้านผมเนี่ยก็มีแบบว่าเยอะมากนะครับผมก่ายกองเต็มไปหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากคืออะไรคือไมโครโฟนตัวนี้นะครับมันจะมาแบบเป็นเซตเลยนะครับจะมีทั้งตัวไมค์ตัว pop filter แล้วก็ขาตั้งไมค์นะครับผมซื้อไปเซตเดียวนะครับก็จะพร้อมใช้งานแน่นอนอ่ะถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับทุกคนมันจะมีอยู่สองรุ่นก็คือตัวนี้นะครับจะเป็น เซเว่น Ryms เอ ยู ศูนย์ หนึ่ง เค หนึ่ง นะครับผมแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น เค สอง ซึ่งแต่ละ K เนี่ยแตกต่างกันยังไงก็คือตัว K แรกเนี่ยจะเป็นตัวที่มาพร้อมกับขาตั้งไมค์แบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตัว เค สอง เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นขาตั้งไมค์แบบนี้นะครับทุกคนอ่ามันก็จะต่างกันที่ขาตั้งไมค์นะครับผมทั้งสองรุ่นนี้ใช้งานได้ทั้งสองระบบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบนคอมพิวเตอร์แล้วก็บนสมาร์ทโฟนนะครับผมก็ตามที่มันเขียนไว้ตรงหน้ากล่องเลยนะครับผมตัวกล่องก็เป็นกล่องสีขาวธรรมดาทั่วไปนะครับผมไม่ได้ดูหวือหวาแล้วก็ไม่ได้ดูหรูหราอะไรมากนะครับทุกคนให้เราเห็นรูปทรงของไมโครโฟนตัวนี้แบบชัดเจนนะครับทุกคนเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมเป็นไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์แล้วก็รับเสียงแบบ cardioid คือรับเสียงผ่านทางด้านหน้านะครับทุกคนเวลาจะพูดเนี่ยก็ต้องพูดจากทางด้านหน้าไมค์นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเจ้าไมโครโฟนตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับมาดูว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะมากันที่ด้านบนสุดของไมโครโฟนนะครับผมก็จะมี user manual นะครับด้านในกล่องก็จะมีขาบูมของตัวไมโครโฟนนะครับผมจะเป็นขาบูมแบบที่ให้เราหมุนเจ้าไมโครโฟนใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็จะมีฟองน้ำกันลมให้เราด้วยนะครับผมนี่คือเจ้าเซตไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมี pop filter ให้เราไม่พอนะครับผมเขาก็จะมีตัวฟองน้ำกันลมให้เราด้วยนะครับตัวพระเอกของเรานะครับผมนี่นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเจ้าไมโครโฟนนะครับผมหน้าตาก็ดูทั่วไปนั่นแหละครับแต่คือมันจะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มเข้ามาตรงด้านหน้าสามฟังก์ชันนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ประจำเซตนี้นะครับทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งไมค์นี่นะครับทุกคนตัวใหญ่ประจำเซตนี้ก็จะเป็นขายึดไมค์นะครับผมเดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะครับทุกคนแล้วก็จะมีนี่ด้วยครับทุกคนนี่จะเป็นที่เก็บสายนะครับแล้วก็มาดูกันที่ชั้นต่อมานะครับทุกคนนี่ชั้นนี้ก็จะเป็นพวก pop filter นะครับอันนี้ก็จะเป็น pop filter ตัวใหญ่นะครับผมเอาไว้กันลมเข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าใครซื้อเซตนี้ไปเนี่ยไม่ต้องกลัวลมจะเข้าไมค์เลยนะครับเพราะว่าเรามีสองชั้นเลยเราจะมีฟองน้ำแล้วก็ pop filter ตัวใหญ่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นขาที่ยึดกับโต๊ะนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้ผมชอบนะเหล็กมันหนามากอ่ะไม่ต้องกลัวมันโยกเลยนะครับผมเหล็กมันหนามากนะครับทุกคนมันไม่เคลื่อนไปไหนแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นสายนะครับ เจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผม ก็คือพวกไมโครโฟนสมัยใหม่นะครับเขาก็จะมาใช้พวก ยู เอส บี Type C กันแล้วนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Type C เหมือนกัน อ้าว ถ้าเป็น Type C แบบนี้เนี่ยเราจะเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ยังไง ก็คือถ้าเป็น Type C to Type C แบบนี้นะครับทั้งสองหัวจะเป็นการที่เราเสียบเข้าสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์นั่นเองนะครับผมนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงแถมเจ้าตัวหัวแปลงแบบนี้มาให้เรานะครับผมนี่นะครับทุกคนตรง ยู เอส บี Type A ตรงนี้นะครับจะเป็นการแปลงเจ้าตัว ยู เอส บี Type C ที่เป็นหัวตัวผู้นะครับผมตรงนี้นะครับเอาหัวตัวผู้นะครับมาเสียบเข้ากับตรงนี้ แล้วก็มันจะกลายเป็น ยู เอส บี Type A เพื่อที่เราจะเอาไปเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่เขาให้มาในกล่องนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาประกอบเจ้าไมโครโฟนตัวนี้แล้วก็ setup ใช้งานเจ้าไมโครโฟนตัวนี้กันนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเอาไมโครโฟนมาก่อนนะครับผมแล้วก็มองหาตัวขาบูมนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับเอาขาบูมตัวนี้นะครับทุกคนพลิกมาฝั่งที่มันเป็นร่องที่มันยุบลงไปนะครับผมมันจะมีสองฝั่งนะฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นร่องที่มันนูนขึ้นมานะครับผมให้เราใช้ฝั่งที่ร่องมันจะยุบลงไปนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งนี้นะครับให้ทุกคนเอาไมโครโฟนนะครับเสียบลงไปด้านในนะครับผมแล้วก็หมุนไปทางซ้ายนะครับทุกคน อ่ะนี่นะครับทุกคนตอนนี้มันก็จะเริ่มฝืดๆแล้วนะครับเอาประมาณนี้นะครับทุกคนผมรู้สึกว่าใช้ได้แล้วอ่ะเราลองคว่ำหัวดูนะครับตอนนี้ก็ไม่หล่นแล้วนะครับเจ้าไมโครโฟนของเราอ่ะเจ้าไมโครโฟนเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เอาตัวฟองน้ำนะครับฟองน้ำกันลมมาเสียบเข้ากับตัวหัวไมโครโฟนเลยนะครับผมเสียบลงไปเลยนะครับหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมดูดีมากเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวขาตั้งกันบ้างนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนตัวขาตั้งนะครับให้ทุกคนเอากระดาษที่ยึดมันไว้ออกมาก่อนนะครับผมอ่ะเอาออกมาเลย ทีนี้นะครับผมทำการกางขาตั้งออกครับทุกคนอ่ะแล้วก็เอามาวางพักไว้ก่อนนะครับผมตัวที่เราจำเป็นต้องเอาขาตั้งลงไปเสียบนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นี่นะฮะนี่ตอนนี้ตัวนี้มันจะชิดกับด้านบนนะครับให้ทุกคนหมุนมันออกมาก่อนนะครับ จะหมุนออกมามากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโต๊ะของทุกคนนะครับผมอ่ะผมจะเอาออกมาประมาณนี้เพราะผมรู้สึกว่ามันใช้กับโต๊ะผมได้แล้ว ทีนี้นะครับก็ให้เราหา location ที่เราจะติดเจ้าขายึดโต๊ะตัวนี้นะครับผมเพื่อที่เราจะเอาเจ้าตัวขาตั้งไมค์มาเสียบ ไปหาตำแหน่งที่เราอยากจะยึดมันไว้เลยครับผมอ่ะผมจะเอามาติดไว้กับโต๊ะบริเวณตรงนี้ละกันนะครับแล้วก็เอาด้านที่เราเปิดมันออกมานะครับผมเข้าไปเสียบเลยครับทุกคนเสียบเข้าไปกับขาโต๊ะเลยนะครับทุกคนแล้วก็ทำการหมุนตัวนี้นะครับให้เข้าไปประกบกับด้านบนเหมือนเดิมนะครับผมมันก็จะเข้าไปแนบชิดกับขาโต๊ะแล้วนะครับทุกคนเอาให้แน่นที่สุดนะครับทุกคนเพื่อความชัวร์ว่ามันจะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับเวลาที่เราใช้ไมโครโฟนอ่ะตอนนี้ก็เริ่มตึงมือแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเอาเข้าไปอีกสักนิดนึงแล้วกัน ประมาณนี้นะครับทุกคนตอนนี้มันก็ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนแล้วนะนี่เวลาที่ผมขยับดูเนี่ยแม่งจะไปทั้งโต๊ะเลยนะครับผมแสดงว่าตอนนี้เนี่ยมันแน่นแล้วนะครับผมแล้วเราก็ทำการนำขาไมโครโฟนนะครับผมไปเสียบเข้ากับขาที่ยึดโต๊ะเราอยู่นะครับผมก็จะเป็นด้านนี้เลยนะครับผมหันให้ตรงกันนะแล้วก็เอามาเสียบเข้ากับตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะเอามาเสียบครับทุกคนนี่แบบนี้นะครับผมเราก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับทุกคนทีนี้เราก็ไปเอาไมค์ของเรามานะครับผมเอาไมค์ที่เสียบขาบูมไว้แบบนี้นะครับผมเอาตรงขาที่มันเป็นร่องแบบนี้นะครับร่องทองแดงเนี่ยเอาไปเสียบเข้ากับตัวขาไมค์เลยนะครับผมก็จะเป็นตัวขาสีเงินตรงนี้นะครับผมเราเอามาเสียบแล้วก็หมุนเลยนะครับผม อ่าถ้ามันตึงมือแล้วก็แสดงว่าได้แล้วนะครับทุกคนเราก็ลองปล่อยดูอ่ะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือมันยังเอียงอยู่นะเราก็ลองจัดตำแหน่งดูนะครับว่าอยากให้มันออกมาเป็นประมาณไหนผมอยากจะให้มันออกมาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ปรับได้นะครับอ่ะผมจะให้ไมค์มันออกมาตำแหน่งประมาณนี้นะครับทุกคนทีนี้เราก็เหลือแค่ตัว pop filter ตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นตัวกันลมอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการหมุนน็อตตัวนี้นะครับออกมานะครับเหมือนกับตัวขายึดโต๊ะเลยครับทุกคนแล้วเราก็เอาไปติดเข้ากับตัวขาไมค์เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าสะดวกติดไว้ตรงไหนผมจะมาติดไว้ประมาณตรงนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็หมุนตัวยึดให้มันกลับเข้าไปอยู่ด้านบนเลยนะครับผมเหมือนกับตัวขายึดโต๊ะทุกอย่างเลยนะครับนี่แล้วก็หมุนให้มันแน่นเลยนะครับผมประมาณนี้ได้เลยครับผมนี่นะฮะทุกคนก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแหมดูดีเลยทีเดียว professional ขึ้นมาเลยนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราเสียบไมโครโฟนไปแล้วเนี่ยตรงปุ่ม mute นะครับมันก็จะมีแสงสีฟ้าขึ้นแสดงว่าไมโครโฟนของเรานะครับเปิดใช้งานอยู่ถ้าทุกคนอยากจะปิดเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับให้ทุกคนมากดที่ปุ่ม mute ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมจากสีฟ้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีแดงแล้วนะครับทุกคนส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นปุ่มของ volume เสียงไมโครโฟนนะครับสามารถเพิ่มลดได้ตรงนี้เลย ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับใครที่มีหูฟังเป็นแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็อยากได้ยินเสียงพูดของตัวเองเนี่ยทุกคนก็สามารถนำมาเสียบตรงช่องตรงนี้ได้นะครับผมมันก็จะได้ยินเสียงพูดของเรานะครับผมแบบไม่ delay เลยก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าแล้วนี่ก็จะเป็นเสียงของเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมปรับระดับ volume ไว้เต็ม max เลยนะที่ตัวไมโครโฟนเนี่ยแล้วก็เสียงที่พูดอยู่ตอนนี้นะครับระยะความห่างของปากผมแล้วก็ตัวไมโครโฟนเนี่ยอยู่ที่ประมาณคืบกว่าๆนะครับผมเสียงที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นไงกันบ้างทุกคนเสียงเนี่ยถูกใจทุกคนกันบ้างหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เป็นเสียงที่ผมพูดผ่านตัว pop filter แล้วก็จะมีตัวฟองน้ำครอบอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับผมถ้าผมใช้จริงเนี่ยผมจะไม่ใช้ตัว pop filter นะครับผมใช้แค่ตัวฟองน้ำนะครับแล้วในตอนที่ผมใช้งานไมโครโฟนตัวนี้แบบจริงๆนะครับผมจะไม่ใช้ pop filter ที่มันเป็นตัวใหญ่นะคือจะใช้แค่ตัวฟองน้ำกันเสียงเสียงที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมระยะห่างเนี่ยมันก็จะใกล้เข้าไปอีกนะครับประมาณคืบหนึ่งนะครับจากปากผมไปถึงตัวไมโครโฟนนะครับเสียงที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัว volume ตอนนี้ก็ปรับไปที่ max นะครับกราฟเสียงที่ออกมาเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะครับอ่ะถ้าทุกคนถูกใจเสียงของตัวไมโครโฟนตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงบรรยากาศรอบข้างดูบ้างนะครับเพื่อเผื่อแบบว่าเราเล่นเกมอยู่เงี้ยแล้วก็เรากดคีย์บอร์ดคลิกเมาส์ทุบโต๊ะอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันจะรับเสียงบรรยากาศรอบข้างเนี่ยเข้าไปเยอะแค่ไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับทุกคน อ่ะมาสรุปกันเลยนะครับว่าเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครแล้วก็มีอะไรที่ผมชอบในไมโครโฟนตัวนี้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายแล้วก็อุปกรณ์ให้มาค่อนข้างครบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวขาไมค์ตัว pop filter ตัวฟองน้ำกันลมเนี่ยเรียกได้ว่าซื้อไปเซตเดียวแล้วเนี่ยเอาไปติดตั้งใช้งานได้แบบง่ายๆแล้วก็เอาไปใช้ร่วมกับอีกหลายแพลตฟอร์มก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อปโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android iOS นะครับผมถ้าอยากจะเอาไปต่อฝั่ง iOS เนี่ยทุกคนต้องหาสายแปลงมาเองนะครับเพราะว่าที่เขามีให้มาเนี่ยจะเป็นสายที่รองรับเฉพาะฝั่ง พี ซี แล็ปท็อปแล้วก็ Android สมาร์ทโฟนนะครับผมต่อมาก็เป็นเสียงของเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวเสียงเนี่ยผมว่ามันไม่หนักไปที่ด้านใดด้านหนึ่งนะเสียงจะออกมาเป็นกลางๆเพราะว่าย่านกลางมันเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับผมอาจจะออกแหลมนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ชัดเท่าย่านกลางนะครับแล้วก็ราคาของเจ้าเซตไมค์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดสิบห้า ดอลลาร์แต่ตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่เนี่ยมันยังไม่วางขายนะครับทุกคนถ้ามันวางขายแล้วเนี่ยผมคิดว่าราคาน่าจะตกอยู่ประมาณไม่เกิน สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็เป็นเซตไมค์ที่ราคาไม่แตะ สามพัน แต่ได้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวไมค์ pop filter ฟองน้ำกันลมขาไมค์และที่ดีงามเลยคือมันสามารถใช้คู่กับแพลตฟอร์มอื่นได้ด้วยนะครับนอกจากจะเป็น พี ซี แล็ปท็อปแล้วเนี่ยยังสามารถใช้คู่กับสมาร์ทโฟน Android แล้วก็ iOS ได้อีกด้วยนะครับผมผมถือว่าใครที่อยากจะหาเซตไมค์ไปใช้จบๆสักตัวนึงเนี่ยตัวนี้ผมว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับผมสามารถเอาไปใช้ได้แบบยาวๆเลยนะครับถ้ากำลังหาไมค์ในงบราคานี้ที่ต้องการจะได้ครบจบทุกอย่างนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่ามองเลยนะครับถ้ามันออกมาวางจำหน่ายแล้วท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง เซเว่น Ryms ด้วยนะครับที่ส่งเจ้าไมค์ตัวนี้มาให้เราได้ใช้แล้วก็ได้รีวิวกันเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์และกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับ